ดีครับ ฮอดแล้ว
สาวมันก็โสดครับพี่น้องครับที่เพิ่นหลาย
เป็นหยังคือสิไปฮอดลูกสาวโสด เอ้าลมคือเย็นดีแท้ โอ้ยใครสมานอนนี่ซะ
พี่ต่อสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ช่องของอั่งเปา Official
ถ่ายลงแชร์ไปคลิปมาเนี่ย
ฮะ
ส่องอย่าคอง
ใช่
อันนี้พ่อใหญ่บี้ถ่ายให้แต่นั้น
แม่งเออ เฮ้ย
อืม อิหยังนี่เมนูอิหยังนี่
ต้มไก่
ไต่กลม
แม่
จอดนี่เลยติมื้อนี้
แบบนี้แหละ
เราไปเฮ็ดงานได้ย่างไปจั่งใดบัด
ย่างไปเลยแต่งตัวบุคนเลย
อย่าว่า
ที่ดีนี่แหละ
มาหาอยู่นี่มี Wi-Fi บ่
ผมยังไม่ได้หาเลยครับ โหลดบ่ไปเลยตอนนี้
เอา ลงคลิป ให้ลงให้อีกว่าบัดนี้
ให้ลงไงอีก
ว่า
จะเป็นแอดมินแล้วติ
เจ้าคือบ่ให้ข่อยถือโทรศัพท์ให้เจ้าสาขนาดอ้ายมอดเอ้ย
ไม่โหลดไปเลย
เป็นแอดมินเนาะ
ไม่โหลดไปเลย
อุ๊ยสูตรตูด
อะไรจะให้
เอ๊ะ
เขาจะมีหมอใหญ่บ่เสียบี้ถามม่วนจันบุตรเพิ่นว่า
ไม่เอาตัวนี้ออก
แล้วจันบุตรมีแต่นั่น
ไป ตัวนี้คิ้วมาก
ก็ใส่กระเป๋าตัวไว้แน่ ยับอยู่อีก
ต้มไก่เหรอ ไก่บ้านหรือไก่พันธุ์
ไก่ตลาด
ไก่ ไก่ตลาดเหรอ
เพราะว่าอะไร ผันว่าไก่บ้านเลี้ยงแตะทงนี่แหม
อืม
อันนี้ผันมาแต่ตลาดซั่นนี่
ตลาดรัตนะมันขึ้น ตลาดรัตนะ
ตุกมีดฟันดูซื่อๆมันบ่แม่นจังหวะที่ต้องมาสับกัน
มันขาดอยู่เบิด
ขาดบ่หมด มันคมนิดเดียว
อ้าย ได้ข่าวว่า ถึกเจ้าภาพจ้างขึ้นรถแห่บ่หมานเซเว่นแล้วบ่
บ่ได้ถูกจ้างเลยขึ้นเดียวเอง
เดี๋ยวก็ได้จ้า ขึ้นเอาเองขึ้นซอยเพิ่น
รถแห่นี่บ่รถแห่งานบวชติอันนี้งานหยังงานบวชคืองานหยัง
งานบวช
อันนี้จ้างส่วนตัวบ่นี่
แม่น
บ่ได้เกี่ยวกับวัดกับวาแม่นบ่
มันบ่ผ่านติเพื่อน แข็งแรงปานนั้นติ
ผ่านตัว
ฮะ
อันนี้คมกว่า
มันอยู่เดินทนอยู่ตัว
แต่ว่าต้อง ฟันให้ถึกจังหวะเด้ฟังให้เป็นจังหวะของมัน มันจะมีช่วงแข็งอยู่ช่วงนี้ นั่น
เมื่อกี้ก็กินต้มจืดมาละ
เครื่องปรุงของตัวมีครบบ่เฮ้ย
ครบ
อยู่นี่มีผงชูรสกับน้ำปลา
โอ้ ครบอยู่ดอกครบอยู่ ต้มบ้านๆ
พอข่อยเลาเข้ากับคนง่ายเนาะคราวเดียว คือข่อยล่ะ <laughs>
คนมีมนุษยสัมพันธ์
อยู่บ้านก็เหงาเดะบัดนี้เนาะ มาจั่งซี้แหล้ว อยู่บ้าน เอามื้อวันหยุดมื้อเดียวเจ้าอยู่จั่งใดเอาอยู่บ้านเนาะบ่เป็นตาอยู่
บ่เป็นตาอยู่แหล้ว
ฮะ มันเหงาแหมแม่นบ่ ปิดวงเฮ็ดจั่งใดบัดนี้
อันใด
ปิดวงสิไปเฮ็ดใดเฮ็ดอิหยัง
สิได้ปิดบ่ก็สิบ่ 2-3 มื้ออยู่บ้านก็สิได้ขึ้นไปซ้อมไปหยังนำเขาอีกบ่แม่นติ
ซ้อมอิหยัง เขาก็ให้พักอยู่ทิศสองทิศอยู่
2 อาทิตย์หนึ่งอะ
แหละ
อีแหละอาบน้ำมาเด้ออีแหละ
พ่อ
ไปหาอาบน้ำเนี่ย
พ่อ จานพ่ออยู่กับหนูนะ โอเคไหมพ่อ จานพ่ออยู่กับหนูนะ
ใช่ไหม
ใช่
เออ
ไว้ มันโมแมนหวานผู
อืม
มื้อนี้เบิ่งดูผักหญ้าเก็บมาจากบ้าน
อุปกรณ์ต้มแกง เอารถแห่เราบ่
แม่น
รถแห่สาวน้อยตินี่
แม่น
โอ
ลงแล้วติ้น่ะ
หน่วยใด
หน่วยหนึ่ง
หน่วยหนึ่ง เข็มกมลชัยเอ้ยอันนั้นวรชัยสอนเสียว อันนี้สามมาบ่นี่ อ๋อเหม็นอิหยังอ่ะ
มันหอดเลย
เป็นหยังเพิ่นคือบ่เอามาลงอันนี้วะโรงเรียนวะ เนาะ เพิ่นบ่หันหน้าเข้าเรือนเจ้าของ โอ้ยเนาะก็ข้ามถนนไปนี่นะ
คนเห็นว่าเต้นอยู่ในนี่
นี่แหล้ว
มองหน้ามันทีหน่อย
เขาก็สิเต้นอยู่เดินโรงเรียนพี่แหล้ว อีหลีเขาสิฆ่ากันใส่เตือนนี่ล่ะถ้าเบิ่งโลด
ทีมันหน่อย
สวัสดีจาน
อันนี้เล่นโดนไปนี่รถแห่เล่นโดนไป
โดนแล้วนี่ก็ไปขึ้นอยู่เด้
ใกล้เบิดเวลาแล้วบ่นี่
หมดแล้วมั้ง
เจ้าขึ้นไปร้องอิหยังเพลงหยัง
ไปลองวิ่งว่าวอกหักเสมอลืมแล้วก็ทำบุญร่วมชาติ3 เพลง
บ่ เอาเขาเล่นได้อยู่บ่เสมอลืม
คนคือกันซื่อๆหรือมั้งคุณบอยเนาะ ที่ดำๆเนี่ยสีขาวกับสีเทา แต่ว่าก็สิมีผู้หนึ่ง แต่งตัว บอกว่าถือกัน เพราะผมก็จำสี เนี่ย
เสียงวรชัยสอนศิลป์กำลังลำ รถแห่เต้ยเสดิร์ดหน่วยหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ซับ ต้มไก่ โอ้ยมาแล้วสิได้สดต้มไก่ตัวนี้
อืมมากินนำกันเด้
จันใจมีหมอจันใจ เจ้ามีหมอใหญ่ๆพอได้ต้มบ่ บ่มีครับ เออก็มีอันเดียวครับผมมีอันเดียว ว่าเฮ็ดอย่างเดียว มันยัง
ทัวตัว
ฮะ
เขาต้มบักทั่วเลย
แต่ผมนี่หลวงมาลัยออกไป ทุ่มหนึ่งเนี่ยทุ่มหนึ่งเขาเนี่ยหลวงมาลัยออกไปนี่ทุ่มสองกัน เตรียมนี่บ่ได้นอนไปแล้วนอนไปแล้ว
ขึ้นข่อยมักหมูย่างแซ่บเลย
ให้เต็มเลย
ข่อยเอาโซดาล้าง
แม่นบ่
ให้มันเหาะให้มันนุ่ม
โอ้ข้อยเสียดายแท้วะ
ข่อยเอิ้นเจ้าเจ้าบ่ไปเนาะ เจ้าบ่ฮักข่อยเนาะ
แพ็กคือเก่า บ่ทันได้เห็นนำเขาอยู่ ลองย่างไปเบิ่งดู
เอาคือไปล้ำหาควายหาอย่างเหรอบ่ใช่เอ้ย คือจะเป็นควายงามควายตู่อย่างเนาะ พี่น้องรถแห่เฮา โอเคครับพี่น้องครับ